สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง
บ่าวเข้มระนอง
ในวันนี้เราจะมาทำน้ำยาฆ่าเชื้อ
ไวรัสโคโรนาแล้ว
โควิท19 ครับ เดี๋ยว อุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ครับอุปกรณ์มีดังนี้นะครับไฮเตอร์ครับ
ไฮเตอร์
ไฮเตอร์เป็นของมีประจำบ้านอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งไฮเตอร์เนี่ยมันจะมี สารตัวหนึ่งชื่อโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะครับ เป็นสารที่ใช้ ขจัดพวกแบคทีเรียและดับกลิ่นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ โดยมีอุปกรณ์เบื้องต้นดังนี้นะครับ
ไอ้เรา
อัตราส่วนที่ผมจะให้นี้ก็คือผมจะใช้น้ำ100 มล.ต่อไฮเตอร์1 มล.นะครับ นี่นะครับ น้ำ100 มล.ต่อไฮเตอร์1 มล.นะครับ อย่าลืมนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ในนี้ ผมได้เตรียมน้ำไว้แล้ว600 มล.นะครับ แสดงว่าเราจะต้องใช้ไฮเตอร์เนี่ย6 มล.นะครับ ผมจะใส่ในป๊อกกี้นะครับ หรือที่ฉีด
ใช่ครับ
เรามาทำกันเลยนะครับ
พอเสร็จแล้วเราก็ใส่มาทุกอย่างแล้ว
ขั้นตอนนี้ น้องๆหนูๆอย่าทำนะครับ ให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะครับ
ผู้ปกครอง
เราก็จะใส่น้ำไปเลย
ใส่น้ำ
ถ้าแพ้เราต้องใส่ถุงมือยางด้วยนะ
ใช่
ใส่แค่นี้นะครับ
ครับ นี่คือปริมาณ600 มล.นะครับ ถ้าป๊อกกี้บางอันมันก็จะมีนี่นะครับ มันจะมีขีดให้เรียบร้อยนะครับ จะมีขีดให้ ตอนนี้ สิ่งสำคัญคือ ไฮเตอร์นะครับ ตอนนี้เราจะมาใช้ไฮเตอร์กัน
เอา ไฮเตอร์ใส่ลงไปในนี้นะ ก็เอา
คนที่แพ้ไฮเตอร์ก็ระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่าไฮเตอร์มันจะกัดมือได้นะครับ
กดมือ
แล้วก็ดูดนะครับ นี้
ดูด
600 มล.ก็เท่ากับไฮเตอร์6 มล.นะครับ
ดูเข้าไปเลย
ก็ดูดไปนะครับ
เดี๋ยวขอฉีดบ้าง ไปฉีดได้ป่ะ
ไม่ได้ลูก นี้
ไม่ได้เดี๋ยวน้องเด่นแพ้น้องเด่นเอามือออกไป
2 มล. นะครับ ผมใส่ไปแล้ว
ใส่ไปเลย
แสดงว่าเราจะต้องดูดอีก2ครั้ง เราก็ดูดอีก2 มล.
หนึ่งเอ้ยสอง สาม ฉีด
นี่นะครับ ที่เหลือเราก็เก็บใส่นะครับ
เก็บใส่ที่เดิมนะครับ
หลังจากนั้นนะครับหลังจากเราได้แล้ว
ก็ปิดฝา
น้องเด่นมือไม่ต้องถูกลูก หลังจากเราได้แล้วนะครับ
เขย่านะ
ก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับ
โอ้โหไม่กลัวมันเป็นฟองเลยเหรอ
เขย่าให้เข้ากันนะครับนี่ก็น่าจะได้แล้ว
โอ้เป็นฟองแล้วครับ ให้เอาไว้ตัว
เดี๋ยวเราลองสเปรย์ดูนะครับ ปรับสเปรย์ให้เป็นหัว กระจายนะครับ แบบนี้นะครับ
โอ
เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะครับโดย
้
เราจะใช้เป็นเศษผ้านะครับเอาไว้เช็ดตามขอบประตูขอบที่มีการสัมผัสนะครับ
เช็ด ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาใช้กันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการใช้งานกันนะครับ สมมติว่าเป็น
โต๊ะ
หน้าพื้นผิวที่เราจะใช้ทำความสะอาดนะครับเราก็ฉีดนะครับ ฉีดไปเลย นี่ครับฉีดทิ้งไว้ฉีดไปเลยฉีดไปเลย นะครับ
โอ้กิน
โดยปกตินะครับพอเราฉีดทิ้งไว้แล้วฉีดได้ชุ่มไปเลยนะครับ พอเราฉีดทิ้งไว้แล้ว ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ
5 นาที
ครับ5 นาทีผ่านไปนะครับพื้นผิวก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับนี่นะครับแห้งแล้ว แห้งแล้วมันจะ มีกลิ่นของไฮเตอร์นะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็อาจจะเอาป๊อกกี้นะครับแล้วก็เอาน้ำนี่ครับเช็ดบางๆอีกทีนะครับ เพื่อจะได้ให้มันกลิ่นมันหายลงนะครับวิธีนี้ ผมแนะนำให้คนที่แพ้นะครับก็คือใส่ถุงมือยางแล้วก็ใส่รองเท้าบูทด้วยนะครับเพราะว่าบางทีแพ้แล้วมันอาจจะกัดได้นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆต้องระมัดระวังตัวนะครับส่วนคนไหน ที่ไม่มีป๊อกกี้นะครับ
คุกกี้
เพื่อนๆก็สามารถ
ใช้ขวด
ใช้ขวดนะครับแล้วก็เราเจาะรูนะครับ
เปิดดูแล้วก็ฉีดครับ
พอเราเจาะรูก็คือเอาน้ำใส่แล้วก็เวลาเราฉีดแล้วก็บีบนะครับบีบแบบนี้บีบบีบบีบ
บีบบีบ สะดุด
ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดนะครับนี่นะครับ เป็นวิธีป้องกันที่ดีและป้องกันแบบใกล้ตัวแต่ข้อเสียคือมันจะมีกลิ่นแล้วก็เราจะต้อง ล้างทำความสะอาดด้วยนะครับสักเล็กน้อยและที่สำคัญ คนที่แพ้ถุงมือต้องใส่รองเท้าบูทต้องใส่นะครับเพราะเดี๋ยวพอโดนเนื้อโดนตัวเราอาจจะแพ้เราอาจจะคันได้นะครับ ยังไงก็ ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ยาฆ่าเชื้อโรคโควิท19 ที่เราสามารถทำเองได้ในครัวเรือนนะครับพระเอกของเราก็คือไฮเตอร์นะครับแต่การใช้ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวเองไว้ด้วยนะครับยังไงก็ ให้ทุกคนได้ผ่านพ้นวิกฤตของโรคระบาดนี้ไปด้วยกันนะครับใช้ชีวิตอย่าประมาทแล้วก็อย่าตื่นตระหนกในข่าวที่ออกนะครับใช้สติให้มากๆสำหรับวันนี้ผม
ใช่ครับ
ช่อง
บ่าวเข้มระนอง
ขอจบ คลิป
คลิปเพียงเท่านี้
วิดีโอการทำยาฆ่าเชื้อโรคเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่อเรา
กดไม้หมดครับ
จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆลงนะครับช่วงนี้ผมจะลงคลิปบ่อยๆหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆคงจะอยู่บ้านกันจะได้ไม่เครียดนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดีครับบ๊ายบาย